สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสระบุรีปะ
ใช่ครับ
อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ
ไลฟ์ไปไหนอะ
ไลฟ์ใน Facebook
จริงปะ
จะบอกว่าเราตำเสียงส้มตำ <laughs> เต็นท์ข้างๆคือบาร์บีคิวสเต็ก <laughs> ของเราตำส้มตำ แล้วตอนนี้คนแซวเราเราก็เลยเขิน
อืม
อันนี้เรียกว่าพริก
มีใครเข้ามายังอะ
อันนี้เรียกว่ามะนาว
อ๋อนาตาลีสวัสดีนะ
นาตาลีสวัสดี นาตาลีตอนนี้เราอายมาก เราตำส้มตำแล้วเสียงมันดัง <laughs> เราอายตรงที่เสียงมันดัง
เออไปดิ
หมอเอายังอ่ะ
สมัครอันนี้เลยนะ
อะไรอ่ะ
TikTok
ไม่ใช่ เราต้อง เราต้องเมล
ก็ใช่ไงเอาอีเมลอันนี้ไง
โอเค เธอก็ใส่เมลดิ ไม่ไม่เธอต้องใส่วันเดือนปีก่อน
สมัคร
วันเดือนปีเกิดเธอก็ได้
โอเค
ทำไมหน้าโทรมจัง ช่วงนี้ออกทริปบ่อยหน้าโทรมมาก อ๋อ เราจะล้างยังไงอะแล้วถุงไหนล้างอะ
ถุงเนี้ยแป๊บนึงนะ
ถุงนี้เหรอ อีกแล้วเหรอ สร้างตำนานอีกแล้ว
ใช่ครับสร้างจออีกแล้ว
<laughs> ไปที่ไหนก็สร้างตำนานไว้ทุกที่ตลกมาก
ไม่ได้อ่ะ
เธอ เต็นท์นั้นมันมองเราว่าฉันเขิน อะไรไม่ได้
วันเกิดพี่ดิ
มาดิ มันเกิดฉันวันที่เท่าไหร่
ไม่รู้
ยี่สิบสอง เดือนอะไร
เดือนไหนอ่ะ
พฤศจิ
สวัสดีครับผม พีรพัฒน์ครับ
นี่ไงได้แล้ว
นาตาลีอยู่ปะเนี่ย อันนี้คือ คือที่ไหนนะ
เธอเป็นคนพามา
ที่ที่เจ็ดครับเขาเรียกว่าเจ็ด คนสระบุรีเขาเรียกว่าที่เจ็ดนะครับ เสื้อแขนกุดนี่รู้เลยนะ เขาตัดเองของเขาอันนี้มีส้มตำพะยาปอกปอก กับ กับจุดไฟ ทำ อาหารหุงหาอาหารนะครับ
จุดไฟใหม่ให้โสพีเหรอ
ใช่
เฮ้ยรหัสผ่าน ฉันเอาอันนี้แล้วกัน
โอเค แล้วก็วันนี้ก็เราจะมาไลฟ์บอกเฉยๆว่าตอนนี้เราอยู่ที่เจ็ด สระบุรีนะครับแก่งคอยเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ อุทยานแห่งชาติ พี่พัทยาสวัสดีครับผม พวกผมมาอุทยานแห่งชาติกันครับที่ ที่เจ็ดสระบุรีแก่งคอยครับผมตอนนี้เรากำลังจะทำอาหารกันแล้วก็อันนี้คือเต็นท์พวกเรานะครับเป็นสีนี้ ครับผมมีเก้าอี้สนาม นี่ นี่อันนี้คือเตียงของเราครับ อันนี้ที่ทำอาหารของเรา
TikTok เสร็จแล้ว
เรียบเรียบโอเค ก็ พวกผมก็มาไลฟ์บอกเพื่อนๆในเพจ ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมไป ขอตัวไปทำอาหารก่อน เดี๋ยวกลับมาอีกทีนะครับ มาไลฟ์อีกทีตอนที่เรา เอ้ย มาไลฟ์อีกทีตอนที่เรากินข้าวละ แล้วก็มานั่งคุยกัน สัก สามชั่วโมง ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ
แล้วก็ตอนนี้เราได้ TikTok แล้วนะครับ เข้ามา follow ได้นะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวลงคลิปใน
ม่องเบี้ยวนะครับ
TikTok
ม่องเบี้ยว